ก็ขอกราบสวัสดีนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรา มีเลขไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมมาฝาก เพื่อเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่ งั้นก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ คนรักเลขจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดขอโชคไอ้ไข่คอหวยยิ้มกว้างได้เลขเด็ด เซียนหวยฮะเดินทางมาจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะฮะเบื้องสูงไอ้ไข่นะฮะบันดาลทรัพย์นะฮะวัดศรีทรงธรรมนะฮะไม่มีผิดหวังนะฮะได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคนะฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวัดศรีทรงธรรมนะฮะบ้านหนองก้าหมู่หกนะฮะตำบลดอนหายโคกนะฮะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะบริเวณศาลาประดิษฐรูปเหมือนของไอ้ไข่นะฮะบันดาลทรัพย์ไม่ซ้ำกับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะฮะที่ลูกศิษย์นำมาถวายให้กับพระมหานนทพรนะฮะอาทาโลเจ้าอาวาสวัดศรีทรงธรรมนะฮะเพื่อเป็นบุญบารมีให้กับญาติโยมนะฮะที่มาตามความเชื่อนะฮะต่อไอ้ไข่นะฮะ นอกจากนี้ฮะยังมีชาวบ้านนะฮะมาร่วมจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดนะฮะบวงสรวงไอ้ไข่เพื่อขอโชคลาภกันนะฮะที่พลาดไม่ได้คือต้องดูเลขหางประทัดนะฮะซึ่งทุกคนก็เห็นเป็นเลขสามตัวชัดเจนนะฮะคือเลขแปดสองห้านะฮะส่วนเลขสองตัวนะคือเลขศูนย์เก้าและเก้าศูนย์นะฮะและก็เลขศูนย์ศูนย์นะฮะหลังจากคนที่มาร่วมจุดประทัดนะฮะได้เห็นตัวเลขแล้วก็รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะผิดหวังกันนะฮะเพราะถูกคอหวยซื้อไปหมดแล้วนะฮะ หากว่าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับหากว่าท่านมีเลขเด็ดหรือความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ